หมูหันสิมีหลายราคาเด้อหั่นเด้อ มีตัวน้อยตัวใหญ่หมูหัน ราคาหมูหัน มีตัวน้อยตัวใหญ่ แล้วแต่เราสิเลือกเอา เพื่อนๆสวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมารีวิวหมูหันฝรั่งเศส <laughs> เห็นบ่พี่น้อง เขียนว่า Rôti à la main นี่ หันกับมือว่าซั่นเด้จักแม่นบ่แม่นเฮาก็บ่ฮู้เนาะไปซื้อเพิ่นมาพี่น้อง ตัวนี้ดาบ่ได้ให้เพิ่นสับให้เพราะว่านะ เวลาเพิ่นสับหั้นมันก็โอเคอยู่แต่ว่าเพิ่นอยากสับตอนน่ะตอนน่ะมุ่นๆแบบสับชิ้นเล็กเกินไปนะคะ เวลาดาสับดาจะสับชิ้นใหญ่ๆ <laughs> ก็เลยสิเอามาสับเองประหยัดค่าสับด้วยนะคะ ค่าสับห้ายูโรนะคะ พุ่นได้ <laughs> ประหยัดห้ายูโร มาดูกันนะคะว่าหมูหันฝรั่งเศสจะกรอบหรือเปล่า นานๆทีเวลามีโอกาสพิเศษพิเศษเฮากะไปสั่งมากินกันนิดนึง มื้อนี้มีข่าวดีนิดนึงเลี้ยงฉลองตำแหน่งใหม่พี่น้อง โอ้ย ดีใจดีใจ ช่องมากินด้วยพี่น้อง เพิ่นมีคนเฮ็ดขายอยู่นี่พี่น้อง เพิ่นน่ะให้น้ำน้ำเชื่อมแล้วก็น้ำกะทิมาพร้อมเรียบร้อย อันนี้แม่นสองกิโลจ้ะ เพิ่นขายกิโลหนึ่งสิบสองยูโร ดาสิใช้กรรไกรตัดมันพี่น้อง ตัดตามช่อกลางมัน เห็นบ่ เราตัดไป แล้วบ่อนหัวมันบ่อนใดมันมีกระดูกเราก็จั่งใช้เอามีดสับ เวลาอัน เวลาเพิ่นอัน เวลาเพิ่นสับให้เราหั้นนะ เพิ่นสิแซะ แซะตรงกระดูกมันนี่ออกไป อ่า แยกแยกอันน่ะหนังกับกับอันเนื้อมันนี่ออก แล้วดาว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วมันอยากเป็นชิ้นที่แบบว่าไม่ค่อยจะโอเคอะ อันนี้อะนะเป็นอันนี้หั้นเป็นอันน่ะเป็นหมูน้อยอ่าสามโลปลายพี่น้อง อ่าถ้าว่าเราครอบครัวใหญ่หรือว่ากินหลายคนก็เอาตัวใหญ่กว่านี้ก็มีแบบอ่าสี่ห้าโลจั่งซี้นะ แต่ว่าดาว่าอั่นดาว่าอั่นตัวนี้นี่มันพลอยก่อนก่อนตัวสี่ห้าโล ถ้าสิเอาตัวใหญ่สำหรับดาเด้อ ถ้าเราจะซื้อหมูหันตัวใหญ่หกกิโลอะเอาสองตัวเล็กตัวละสามกิโลจะดีกว่า มันมันเนื้อมันจะกรอบแล้วก็มันมันอร่อยกว่าสำหรับดาว่าเด้ออืมสำหรับดาว่า มันกรอบกรอบพี่น้อง อืมเห็นไหมคะอืม อร่อยจ้ะ ร้านนี้ทำดีบ่เค็มจ้ะนี่ดาสับนะครับ นี่ตัวเล็กนี่สับเองดีกว่า ให้เขาเจ้าสับให้นี่มันจะชิ้นมันจะไม่ค่อยโอเค ชิ้นเท่านี้ ใช้กรรไกรตัด กรรไกรนี่ตัดดีดีพี่น้อง ตัดง่ายจ้ะ อืม อืม นะคะ อืม ฟังเสียงกรอบพี่น้อง อืม ตัดเองเฮาสิเอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามใจเฮาเลย อืม ใช้กรรไกรตัด ตัดง่ายจ้ะ ส่วนมากคนคิดว่ามันจะจัดยากบ่ได้ยากพี่น้อง แต่ถ้าเราต้องการให้มันสวยงามแล้วก็ แล้วก็ใช้เวลาตัดนิดนึง แบบเอาไว้เป็นตัวโชว์เลยก็ได้ค่ะ ใช้เวลาตัดแล้วก็ค่อยๆไป อันนี้วันนี้กินแต่มีแต่พี่น้อง มีแต่ครอบครัวกินพี่น้อง แต่พี่ๆน้องๆกันมา บ่ได้แม่นจัดงานหยังพิเศษจ้ะ ประมาณนี้ค่ะ ตัดออกมาแล้ว มันเป็นหมูน้อยสามกิโลไป อ่า คันตัวใหญ่ก็แม่นห้าหกโล แต่ว่าดาว่านะตัวส่ำนี้พอดีแซ่บพี่น้อง เนื้อมันพลอยก่อนกัน หนังกรอบจ้ะ ถ้าเราจะซื้อสอง เอ่อ หนึ่งตัวใหญ่ ซื้อสองตัวเล็กจะดีกว่านะคะ Tu veux goûter ลูก Le petit cochon lait มีลาบกุ้งด้วยเด้อมื้อนี้พี่น้อง ลาบกุ้งใส่หัวหอย สูตรนี้คุณยายนี่เฮ็ด โอ้ย รับประกันคุณ รับประกันความแซ่บพี่น้อง สาวอุบลเด้นี่เป็นผู้ลงมือพี่น้อง สาวอุบลเป็นผู้เฮ็ดลาบกุ้ง ใส่หอย แซ่บอีหลีได้พี่น้องสปอนเซอร์ สปอนเซอร์เลี้ยงมาแล้ว
Tu vas boire, Tata?
ฉลองจ้า ข้าวลอดช่องเฮากับพร้อมแล้วพี่น้อง มีขายเด้อพี่น้อง มีขาย มีขาย เรียบร้อยพี่น้องสิเลือกบ่ถ้วยใดนี่นะ ถ้วยน้อยหรือถ้วยใหญ่ ขาดแต่เม็ดทับทิมนะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า